สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่วดัช Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาไกด์นะครับ อาชีพ Khalitzburg นะครับ มีหลายคนก็อยากได้ไกด์นะครับ เป็นอาชีพสายกายภาพนะครับที่เป็นสกิล AOE เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็ตามรูปเลยนะ เป็น hero class อันดับที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ เป็น hero class อันดับที่ 2 ของ Knight นะครับ แต่ก่อนนี่ครับเป็นอาชีพที่แรงที่สุดเลยนะครับสายกายนะ ตอนนี้ก็เหมือนจะโดนแซงไปนิดนึงนะครับ ก็คือเฮนริชนะครับที่มีการปรับใหม่ แต่ก็ยังถือว่าใช้ลงดันนะครับ ได้สบายๆอยู่นะอ่ะเดี๋ยวมันเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูที่สกิลก่อนเลยแล้วกันเนาะสกิลของอาชีพนะครับ Khalitzburg นะครับเป็นรูปดอกไม้เลย ทุกคนลองสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นก้านมันนะ แล้วก็แยกไปทั้งหมด 4 กิ่งนะครับ อาชีพนี้นะครับ มันคล้ายๆจะเป็นดอกกุหลาบนะครับ จริงๆผมว่ามันน่าจะได้ธีมมาจากประมาณแบบเซมบงซากุระอะไรพวกนี้นะ จากบลีดนะครับ เป็นแบบใบซากุระ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นใบกุหลาบแทนนะครับ อาชีพนี้ก็จะสกิลรัวมากนะ มาดูที่สกิลตรงกลางเลยนะครับ War of Rose นะครับ อันนี้จะเป็น rune 77 นะ มี rune 47 แล้วก็ rune ธรรมดานะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ผมจะสรุปเลยแล้วกันนะ ก็คือเมื่ออาชีพนี้นะครับ โจมตีนะครับ มีโอกาส 30%นะครับ ที่จะ drop ดอกไม้นะครับใกล้ๆกับศัตรูนะ สามารถทำให้ศัตรูเอ้ยทำให้ดอกไม้เนี่ยหล่นได้ทั้งหมด 3 ดอกนะครับ แล้วก็ยังคงอยู่ในระยะเวลาหนึ่งนะ อันนี้ก็หลายคนสงสัยว่าทำไมถึง drop ดอกไม้นะครับเดี๋ยวอ่านต่อไปนะครับ เขาบอกว่าดอกไม้ตัวนี้นะครับ เมื่อเรานะครับ วิ่งเข้าไปเก็บนะครับ is pick up นะครับก็จะเป็น damage นะครับเป็นสถานะที่เรียกว่า doom นะจะโดน all enemy within 5 เมตรนะครับ โดน damage ทำให้ศัตรูเนี่ยทำ damage ต่อเราเบาลง 30%นะครับ deal 30% less damage นะครับ แล้วก็โดน damage แรงขึ้น 30% 5 วินาทีนะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราตีธรรมดานะ เห็นปะครับ จริงๆใช้สกิลก็ได้นะ มันจะมีดอกไม้หล่นนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าไปเก็บนะครับ มันก็จะมีการระเบิดนะ แล้วก็สถานะ doom คืออะไร ลองสังเกตที่ใต้เท้านะครับ นั่นคือสถานะ doom นั่นเองประมาณนี้นะ 5 วินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะหายไป อ่ะจำไว้ประมาณนี้ก่อน ต่อมานะครับ Rune 47 นะครับ Rune 47 นะครับเขาบอกว่าเมื่อเราเก็บนะครับ ดอกกุหลาบที่หล่นลงพื้นนะ จะทำให้เกิดสกิล Memory of Petal นะครับ ที่ในบริเวณนั้นนะ แต่ของผมเนี่ย Rune 47 ไปแล้วนะครับ ลองสังเกตว่าเมื่อกี้ผมเก็บปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดสกิล Memory of Petal เลยนะครับ สกิล Memory of Petal คือสกิลนี้นะ เป็นสกิลใช้งานนะครับ สกิลนี้มี cooldown อยู่ที่ 1.5 วินาทีนะครับ เป็นสกิลที่ทำ damage เป็นกายภาพนะ แต่ความแรงคิดจาก Attack และ MATK นะครับ คูณด้วย 2,160% ในรัศมี 4 เมตรนะครับ ศัตรูที่โดนเนี่ย จะโดน damage 0.5 วินาทีนะครับ ทั้งหมด 3 วินะ ก็ประมาณโดนกดครั้งหนึ่งเนี่ย น่าจะโดนประมาณ 6 ฮิตนะครับ เพราะว่ามันเขียนว่า last 3 วินาทีนะครับ ศัตรูที่โดนเนี่ยนะครับ ก็จะเดินช้าลงด้วยนะ เดินช้าลง 60%เลยนะครับ เดินโคตรช้านะ แล้วก็สามารถที่จะวางได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ 3 กาเลสนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ สกิล Memory of Petal นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแบบโดมซากุระนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่เมื่อเราเก็บนะครับ ถ้าใครไม่มี rune เนี่ย เวลาเก็บแล้วมันจะไม่กระจายแบบเมื่อกี้นะ ต้องมี rune 47 ส่วนอันสุดท้ายนะครับ rune 77 คืออะไรนะครับ Rune 77 Gain the Incarnation of Rose นะครับ เราจะได้สกิลชื่อว่า Incarnation of Rose skill มานะครับ แล้วก็อันที่2นะครับเขาบอกว่าเมื่อศัตรูนะครับ หรือว่าเมื่อ player ตายนะครับ ในสถานะ Doom เมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วคือ Doom นะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยเป็น Khalitzburg 6 วินาทีนะครับ ถ้าใครเคยแบบเล่น PvP 66 เนี่ย เวลา Khalitzburg ฆ่าเราปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นหุ่นนะครับ 6 วินาทีประมาณนั้นนะ คือเอาง่ายๆว่าไม่ตายปุ๊บแล้วไปเกิดเลยนะครับ เรียกว่าแช่ไว้ก่อน 6 วินาที <laughs> นะ แล้วก็ enemy in the doom state นะครับ deal 30% less damage to Khalitzburg นะครับ ก็คือศัตรูที่โดนสถานะ doom เนี่ย จะตีเราเบาลงด้วยนะครับ อีก 30% นะ ก็คือเราก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะครับ รวมตรงนี้ด้วยนะ ถ้ารวมตรงนี้ด้วยก็กลายเป็นว่าศัตรูตีเราเบาลง 30บวก30 เลยนะ ก็เรียกว่าเราจะถึกมากๆนะครับ ใครที่แบบว่าแทงสู้กับ Khalitzburg เนี่ย อย่าเพิ่งสู้เลยนะครับ เพราะว่า damage จะเบาลง ส่วนสกิลนี้คืออะไร Incarnation of Rose นะครับ Incarnation of Rose นะครับ เป็นสกิลที่อยู่ในตรงนี้นะ มันจะเรียกตัว Khalitzburg ที่เป็นตุ๊กตามาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ อยู่ทั้งหมด 20 วินาทีนะ ผมเอาไว้ตรงช่อง auto เลยนะครับ ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันนี้ rune 77 นะ rune 77 จะมีตัว Khalitzburg เดินตามนะครับ นี่ 2 ตัว เดี๋ยวเราลองตีธรรมดาดูก่อน นะครับ เห็นไหมว่ามันมีช่วย skill ให้นะครับ เป็น <coughs> skill เหมือนกับดินนะครับปับปับปับรัวๆเลยนะ ก็ง่ายๆว่าช่วย damage นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไม่มี rune 77 skill นี้จะมีไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าผมถอด นะครับ ถ้าผมถอดปุ๊บ skill Incarnation of Rose จะหายไปทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ก็แปลว่า rune 77 ควรจะมีเอาไว้เพิ่ม damage นะ สำคัญมากๆนะครับ ใครเล่น Khalitzburg ก็ พยายามหามาให้ครบแล้วกันเนาะ แล้วก็เราจะโดนตีเบาลงด้วย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของ rune 77 ถามว่าควรมีไหมก็ควรมีให้ครบนะครับ7 7 7 เลย ต่อมานะครับมาดูทีละ skill มาดูที่ก้านกันมาก่อนนะ skill เป็น passive นะครับ ชื่อว่า Guidance of Rose นะครับ ก็ทำให้ ตัวเรานะครับ แล้วก็ทีมเรานะครับ เวลา โจมตีพวกศัตรูที่ติด bleeding นะครับ กับ curse นะจะตีแรงขึ้น 30% นะครับ ก็คือเลือดไหลนั่นเองนะ แล้วก็ curse นะครับ มันจะเป็น skill ที่เราใช้แล้วจะติดด้วย เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ อ่ะ ต่อมามาดูก้านด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ก้านด้านซ้ายนะครับ มี skill ชื่อว่า Night of Glory นะครับ ตัวนี้เป็น skill buff นะ จะเปลี่ยนชุดเกราะนะครับ ทั้งทีมเลยทุกคน แล้วก็รวมตัวเราด้วยนะครับ เป็นธาตุแสงนะ ในรัศมี 9 เมตรนะครับ จะลดนะครับ เปลี่ยนธาตุแสงไม่พอนะครับ ยังลด damage จาก damage ธาตุนะครับ ลง 50%นะครับ เนี่ยแหละครับที่เรียกว่าถึกมากๆนะ ใครที่แบบเจอพวกนักเวทนะครับ เวทอะไรมาก็ตาม Khalitzburg นะครับ รับ damage ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แถมเป็น ชุดเกราะเป็นธาตุ Holy ด้วยนะ ตามตารางธาตุก็คือธาตุอื่นจะตีเบาลงอยู่แล้วนะครับ แถมโดนตรงนี้ลดอีก 50%ก็คือเรียกว่าถึกมากนะครับ แล้วก็ให้ทั้งปาร์ตี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็ไปเป็นช่อง auto ไปเลย skill ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น skill buff นั่นแหละนะ Knight of Glory ต่อมาตรงนี้นะครับ Guard of Spring Day นะครับ เป็น skill passive นะครับ เมื่อตัวเรานะครับ เก็บ Rose of Petal นะครับ คือดอกไม้นั่นเองนะ จะเพิ่ม ระดับของ Holy Armor นะครับ แล้วก็ให้กับ เพื่อนเราด้วยนะครับ รอบๆ 9 เมตร อันนี้ก็เพิ่มแบบ ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มเลเวลคือระยะเวลาหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเพิ่มระยะเวลาเนาะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แล้วก็ Knight of Glory เนี่ยนะครับ จะได้ Heal นะครับ Recovery is O with นะครับ ตาม with คูณด้วย 50 นะครับ จะมีการ heal ด้วย เดี๋ยวผมใช้ให้ดูว่ามันจะขึ้นตรงไหนนะ มันขึ้นอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้ skill ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมี passive นะครับ ขึ้นยัง อ้าว อันนี้ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมลองเก็บไปก่อน ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ The level of holy attribute armor increase นะครับ แต่เรื่อง heal น่าจะเด้งไปเลยเนาะ อาจจะไม่ได้ขึ้น passive อันนี้อาจจะเก็บดอกไม้นะครับ ก็เลยขึ้นเป็น The level of holy ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ลองสังเกตว่ามีเลือดเด้งด้วยก็คือ skill เนี่ยแหละ ต่อไปเป็นกลีบที่2นะครับ skill นี้นะครับ เป็น skill buff นะครับ ทำให้ เราเพิ่ม pen นะครับ 30% แล้วก็ skill damage 30% แล้วก็มีโอกาส 60% นะครับ ทำให้ศัตรูติด bleeding นะ โอกาส 60% ก็คือติดบ่อยแน่นอนนะครับ bleeding ก็คือเลือดไหลนั่นเองนะ อันนี้ก็ ต้องใช้แน่นอนนะครับ เอาไว้ในช่อง auto นะ แล้วก็อันนี้มันเพิ่ม pen นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปก็คือ pen ของอาชีพนี้นะครับ จะได้เจาะเกราะด้วย นะ มันจะมี skill ที่สามารถเพิ่ม pen 1% นะครับ จะได้เจาะเกราะ 1% ด้วยนะครับ การที่เพิ่ม pen ให้เรานะครับ หมายความว่าเจาะเกราะก็จะได้เพิ่มไปด้วยนะ 30% แล้วก็ skill นี้เป็น skill เรียกว่า ulti เลยนะ เอาไว้ตีบอสนะครับ skill ชื่อว่า Wish Flower นะครับ skill นี้นะครับ จะ กดใช้นะครับ แล้วจะ อมตะนะครับ 2 วินาทีนะ เราจะโจมตีใส่ศัตรู 1 ตัวนะ 7 ครั้งนะครับนะก็คือ warp ตีนั่นเองนะ ความแรงอยู่ที่ P Attack MATK บวก คูณด้วย 1,800% นะครับ แล้วก็ศัตรูมีโอกาส 30% ที่จะติด curse ด้วยนะครับ แล้วก็ ความแรงนะครับ จะขึ้นอยู่ กับ AGI นะครับ แปลว่า stat เราต้องมี AGI นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 300% นะครับ AGI หน้าหลังบวกกันคือ 300% นะ แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้นะครับ จะทำให้ ดอกไม้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยกระจายตัวออก นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า skill นี้เป็นยังไงนะครับ Wish Flower ผมจะเอาไว้ในช่องแรกเลยนะ เวลาสมมุติเราตีบอสอย่างเงี้ยเราจะกดใช้นะครับ แล้วมันก็จะชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะตีแล้วมันจะ warp ตีแบบเมื่อกี้เลย ครับแรงมาก skill นี้นะWish Flower โอเคนะครับ ตรงนี้จบไปเนาะต่อไปมาดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางมีอยู่อันเดียวเลยสกิลโดดๆนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่กดใช้นะครับ แล้วทำให้มี damage นะครับ ด้านหน้า3คูณ6เมตรนะครับทำ damage P Attack บวก MATK 1,800% นะครับ เป็น damage กายภาพนะ เวลากดใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะ drop ดอกไม้ไว้ลงพื้นนะครับ 3 ดอก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สกิลนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นปะมีดอกไม้ร่วงอยู่นะครับ 3 ดอก เมื่อกี้เราเหยียบไปดอกหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ สกิลนี้ก็ไว้ auto นะครับ เพราะว่าสกิลมันมี cooldown ปุ๊บ 6 วิเราก็มากดใช้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Memory of Petal อันนี้พูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือสกิลหลักเราเลยนะ ก็ไว้ auto นะครับสองสกิลนี้จะเป็นเอาไว้ auto แล้วก็ Mirror of Flower นะครับ สกิลนี้นะครับ เมื่อเราอยู่ในโดมดอกไม้นะครับ เราจะลด damage นะครับ reduce นะ damage กายภาพระยะไกลนะครับ แล้วก็ damage เวทด้วยนะครับ ลดลง 30%นะครับ อันนี้สำหรับ teammate นะครับ all teammate หมายความว่าถ้าทีมเราอยู่ในโดมดอกไม้เนี่ย จะโดน damage เบาลง 30%แต่ถ้าเป็นตัวเราเองนะครับ จะ double นะครับ หมายความว่าถ้าเราอยู่ในโดมดอกไม้ damage ที่เข้าเราเนี่ยจะลดลงถึง 60%นะครับ เรียกว่าถึกมากนะ แต่ต้องอยู่ในโดมดอกไม้ตลอดนะครับ อันนี้ก็ไปสู้บอสได้อยู่นะ อันนี้ก็คือแบบถึกจริงนะ รวมทั้ง rune อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าศัตรูติด doom ด้วยนะครับ ก็ทำ damage เบาลงอีก 30 ตรงนี้อีก 30 โอ้โห ตีไม่เข้าเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสกิล passive นะครับ ชื่อว่า Blossom of Tea นะครับ สกิลนี้ที่ผมบอกเลยก็คือ เปลี่ยนจากเจาะเกราะ เปลี่ยนจาก pen นะครับ เป็นเจาะเกราะ1ต่อ1นะครับ แล้วก็มีทำ damage นะครับ สกิลที่เป็น debuff นะครับ แรงขึ้นอีก 30%ด้วยนะ ก็คือพวกติด curse ติดอะไรพวกนี้ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าอันนี้ใครที่กินอาหาร 6 stack นะครับ แนะนำว่าให้กินอาหารเพนนะ เพราะว่ากินอาหารเพนปุ๊บเนี่ย เราจะได้เจาะเกราะไปในตัวนะครับ อาชีพนี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเจาะเกราะแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลไว้เปิดสกิลหมู่นะครับ Whisper of Rose นะครับ สกิลนี้แรงมากนะ แต่ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ cooldown อยู่ 24 วินาทีนะ เป็นสกิลที่กดใช้ในรัศมี 12 เมตรนะครับ กดใช้ปุ๊บเนี่ย ศัตรูที่โดนทั้งหมดอาจจะติด doom เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครติด Doom อยู่แล้วนะครับ มันจะเขียนว่า Other Shore Doom นะครับ ก็คือแปลว่าเป็นสถานะที่มากกว่า Doom นะ มันจะทำให้ศัตรูติด Other Shore Doom เนี่ยคือทำให้ศัตรูเนี่ยโดน HP loss received by 30 ก็คือโดน damage แรงขึ้นอีก 30% นะครับ โดยประมาณน่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถลบล้างได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ Whisper of Rose นี่ครับ skill ค่อนข้างสวยด้วยนะ เนี่ยครับ ลองสังเกตว่าตรงพื้นนะครับ จะติด Doom หมดเลย ก็คือเวลาศัตรูมาเยอะๆเนี่ย คุณกด skill นี้ปุ๊บเนี่ย จะติด Doom หมดเลยนะครับ ทั้งหน้าจอนะครับ ก็มีช่อง auto นะครับ skill active 2 skill Memory of Petal นะครับ แล้วก็ skill Echo of Petal นะครับ แล้วก็ buff 2 skill สีเหลืองกับสีแดงนะ แล้วก็มี Incarnation of Rose นะครับ เสกตัว Khalitzburg ที่เป็น summon นะครับสำหรับ rune 77 นะครับ อันนี้ผมใส่ Lord Aura ด้วยเพราะว่าผมใส่การ์ดนะครับ อ่ะ เรื่อง skill ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นก็ผมจะกด buff ออรวมก่อนนะครับ skill Whisper of Rose กับ skill Wish Flower เนี่ยผมจะกดออกมาแยกลองสังเกตไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเป็น setting เป็นตัวนี้แล้วกันนะมังกรดำ เดี๋ยวผมจะลองชนแก้วดูด้วยนะครับ ลองดูดีว่า damage จะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ผมจะลองดูนะ อันนี้ผมเอาพีชมาชนแก้วด้วยนะครับ skill สามารถเคลือบธาตุได้นะอาชีพนี้นะครับ อันนี้มังกรดำนะ damage อยู่ที่ประมาณ 600,000นะครับเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมปล่อย auto อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเวลาสมมุติเราจะ burst damage นะครับ ให้กด Wish Flower อย่างนี้นะครับ cooldown Wish Flower มาเมื่อไหร่เราใช้เมื่อนั้นนะง่ายๆเลยนะครับ ส่วน Whisper of Rose เนี่ยนะครับ จะกดตอนไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะจะกดเสริมมาหรือว่าจังหวะที่ monster รุมเยอะๆ จะกดเสริมมาก็ได้นะครับ ผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะ ก็ auto นะครับ แล้วก็ Wish Flower Wish Flower รัวๆนะครับ พยายามอยู่ในโดมดอกไม้ไว้ด้วยนะจะได้ถึกๆนะครับ โอเคนะครับ ส่วน Stat นะครับ status ผมอัพอะไรบ้างนะครับ status อาชีพนี้นะครับ Strength แน่นอนนะ ส่วน AGI เนี่ยนะครับ จริงๆ บวกกันหน้าหลังให้รวมประมาณ 300 นะครับ อันนี้เกินนะ ก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะครับ Vit นะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะมีโอกาสเด้งเลือด จริงๆ Vit เยอะๆหน่อยก็ดีนะ เพราะว่า skill นี้นะครับ มันจะได้เลือดจากการที่อยู่ในโดม นี่ครับ นี่เนาะ Night of Glory แล้วก็อัพ Vit นะครับ จะได้เด้งเลือด แล้วก็ INT นะครับ ผมลองทดสอบดูผมอัพ INT 159เนี่ย damage เหมือนจะเพิ่มไม่เยอะนะ จริงๆ INT อาจจะศูนย์เลยก็ได้นะครับถ้าผมแนะนำจริงๆก็คือ Strength Agi แล้วก็ Vit นะครับ Strength อ่ะ159แน่นอน Agi กับ Vit จะเฉลี่ยกันนะครับ ลองไป adapt ดูแล้วกันนะ ส่วนเรื่อง ไอเทมนะครับ ไอเทมในตัวผมก็ตามไกด์ตรงนี้เลยนะ จริงๆ ใครดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้วก็คล้ายๆกัน ดาบก็เป็นดาบของมันเองนะครับTime of Birth นะครับ แล้วก็ตามนี้เลย ผมใส่ตามนี้หมดเลยนะ ถ้าใครที่แบบจะใส่เป็นประดับไฟประดับน้ำได้หมดนะครับ ถ้าคุณจะกดธาตุให้ตรงนะแต่ถ้าคุณไม่ได้กดธาตุก็ประดับอันนี้เลยนะครับ Nature อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เน้น skill damage นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องใช้ฮิตด้วยนะ อย่าลืมเรื่อง hit นะครับ ต้องอัพจริงอาจจะต้องอัพ DEX ด้วยนะ ถ้าใครคิดว่าตีไม่โดนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Phantom นะครับเดี๋ยวให้ดูของผมเลยโล่ผมใส่เป็นโล่ตัวนี้นะครับนะ Physical Damage 18 นะครับ Off 4 Pen นะครับ แล้วก็เป็นการ์ด จริงๆเป็นอลิสดาวก็ได้นะครับ แต่การ์ดใบนี้จะแรงกว่านะ ถ้าใครมีก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น Latte King นะ แล้วก็เสื้อเป็น Curse Armor นะครับ เป็น Pen นะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือ Pen จะได้เจาะเกราะด้วยนะครับ ก็กลายว่า Off Pen เนี่ย ก็จะได้เจาะเกราะบวกอีก15นะครับ แล้วก็เป็น Off เจาะเกราะ20 นะ การ์ดตีบอสนะครับโมเทนแล้วก็อันนี้เป็นไหล่ skill นะ มัฟ skill การ์ดตีบอสนะครับ หรือว่าจะเป็นเซโนเบียก็ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าลูเน่นะครับ Pen เหมือนเดิมนะ Pen 6%นะครับ การ์ด Moonlight นะครับ แล้วก็ Steel Ambition อันนี้ผมใช้บ่อยนะ ก็เป็น Melee Attack 10%นะครับ เป็นตัว Devil Governor Skill Damage หรือว่าจะใช้เป็นตัว Moonlight Tenderian ได้นะครับ เพิ่ม Skill Damage การ์ดดาวนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ มีตีบวกแล้วได้ Pen ด้วยนะ ถ้าตีบวก 15 จะได้ Pen 15 นะครับ แล้วก็เมื่ออัพขั้นเป็นขั้น V นะครับ จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นในการ drop ดอกไม้นะครับ ถ้าเมื่อกี้เราอ่านคือโอกาส drop ดอกไม้อยู่ที่ 30% อันนี้เพิ่มมาเป็นอีก 20%รวมเป็นดอกไม้ drop 50% นะครับ มันก็ทำให้เวลาเราใช้ skill เนี่ย เก็บดอกไม้เนี่ยปุ๊บมันก็จะรัวขึ้นปุ๊บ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 นะครับการ์ด dex ดาวเหมือนเดิมนะครับ กับมิโนทอรัสโอเค ก็ลองลอกเลียนแบบได้เลยนะครับ ใครมีก็ลอง adapt ดูนะ ส่วนด้านซ้ายประมาณนี้นะครับ มัฟจริงๆ อาจจะเป็นมัฟ skill ได้นะเป็นคุมอลิสนะครับ ผมมีประมาณนี้ก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็เรื่อง rune นะครับ เรื่อง rune เนี่ยที่สำคัญที่สุดของอาชีพ Khalitzburg นะครับ คือ rune Flower นะ rune Flower มีโอกาสสูงสุดคือ 30% นะครับ ก็คือสกิล buff ที่เป็น buff แดงอะนะครับ เมื่อกดใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้สกิลเนี่ยมีโอกาสติด critical ด้วยนะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงสุดถึง 30% อันนี้ผมได้แค่ 12 นะ ใครได้ 30 คือเทพมากนะครับ เรียกว่า Khalitzburg เรียกร้องคุณนะ แล้วเวลาติดคีเนี่ยนะครับ จะทำ damage เป็น 200% นะอันนี้เป็นสกิลที่จำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าใครสังเกตคือมันจะติดคริ อยู่ นะครับ ลองสังเกตไหมครับว่ามันมีติดคริด้วย ก็คือนั่นแหละครับ 12% ที่ผมบอก ประมาณนั้นเลย นะครับ โอเค ต่อไปก็ สกิลที่ rune advanced rune ที่เราจำเป็นอีก rune หนึ่งนะครับ อันนี้มี rune Endure นะครับ เมื่อใช้สกิล buff เหลืองนะครับ เราจะติดสถานะ Endure ด้วย อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่า เวลาเราตีมอนเนี่ยตัวมันชอบกระตุกนะครับ อันนี้ก็สำคัญ สำหรับคนที่ไม่มีเสือนะ แล้วก็อันนี้เป็น เด้งเลือด นะครับ เมื่อเราอยู่ใน Echo Petal นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าใครที่แบบว่าอยู่ในโดมเด้งเลือดทีละ 10% ก็แทบจะไม่ตายเลย นะครับ แล้วก็อันนี้ Other Shore Doom นะครับ ก็คือถ้าศัตรูติด Other Shore Doom เนี่ยนะครับ Attribute ก็คือ Status ลดลง 81 อันนี้ผมได้ 81 นะ แต่สูงสุด 100 นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะ All Stat ลดลงไปถึง 81 นะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสกิล Memory of Petal นะครับ เมื่อทีมเราเนี่ยอยู่ในระยะของโดมดอกไม้จะวิ่งเร็วขึ้น อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Wish Flower นะครับ สกิลที่แบบกระโดดเข้าไป เป็นสกิล ulti ของเรานะครับ ก็ทำ damage แรงขึ้นเมื่อศัตรูติด Doom อยู่ อันนี้ก็ควรจะมีเยอะๆนะครับ ถ้าใครได้เยอะก็ถือว่า Khalitzburg เรียกร้องคุณนะสองสกิลนี้นะ Flower กับ Wish Flower นะครับ เดี๋ยวเราไปลองลงดันกันดูนะครับ จะได้เห็นภาพว่าประมาณไหนสำหรับอาชีพ Khalitzburg นะครับ เดี๋ยวผมจะลงมังกรดำแล้วกันนะ เดี๋ยวผมใช้ชนแก้วอย่างเดียว อาชีพนี้ก็เรียกว่าตายยากนะ ถึกนะครับ ถึงแม้จะไม่มีอมตะก็จริง แต่ก็ ยืนแทงได้เลยสบายๆนะครับ ใครเล่น อาชีพที่แบบชอบลงดันอาชีพนี้เลย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Khalitzburg สายกายภาพนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเล่นประมาณนี้เลย นี่ครับก็ auto แล้วก็ Witch Flower แล้วก็แทงไปเรื่อยนะครับ ต้องสังเกตว่ามันจะ skill มันจะช้าๆนิดนึงนะ มันต้องรอให้เราไปเก็บดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค กระตุกนิดนึงนะ แต่พยายามอยู่ในโดมดอกไม้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราระเบิดทีเดียวตายหรือเปล่าไง เนี่ยครับ ลองสังเกตว่าเลือดลดไปครึ่งหลอด นะ ตีไปเรื่อยนะครับ โอ้โห มันแหลกจังเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะ เน้นที่ Witch Flower ไปนะครับ แต่ผมชอบ skill Witch Flower นะ มันดูแบบเท่ดี กระโดด warp เข้าไปฟันศัตรูนะ จริงๆอาชีพนี้ผมมองว่าเหมือนคล้ายๆเหมือนกับ ตัวละครในบีดนะ ที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่6อะนะครับ เซมบงซากุระ ถ้าใครชอบดูนะ มันจะเป็นแนวแบบว่าใบซากุระ โจมตีศัตรูนะ ก็เท่อยู่นะ นะครับ ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ อาชีพนี้ ตอนนี้เหลือประมาณ 50% แล้วนะครับ หลักๆอาชีพนี้ผมว่าน่าจะเป็นเน้นที่ skill หมู่นะครับ skill หมู่ไว้ลงพวก Oracle ลงอะไรพวกเนี้ยนะครับ ดีมากเลยเพราะว่า skill วางพื้นเยอะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเล่น PVP Guild War เนี่ยอาจจะต้องอัพ DEX นิดนึงนะ เผื่อตีไม่โดนนะครับ ต้องใส่ Peony ดาวอัพ DEX ซะหน่อย ส่วนเรื่องความถึกผมว่าถึกอยู่นะครับ เป็นอาชีพที่ถึกในระดับหนึ่งเลย แต่ต้องอยู่ในโดมด้วยนะ โอเค ตอนนี้เหลือ 50% สุดท้ายนะครับ ผมจะพยายามแบบรีบจบให้เร็วๆนะ โอเค Witch Flower มาแล้วนะครับ ต้องสังเกตว่า Witch Flower ติดนี่คือแบบตอนจังหวะติดคีย์นี่คือโคตรแรงนะ แต่ถ้าไม่ติดคีย์ก็อาจจะเบาหน่อย ใครกล่าวว่าเล่นอาชีพนี้ยาวก็อย่าลืมนะครับ ทำ Rune ให้ได้สัก 20% ขึ้นนะ ถ้า 30% ได้คือ the best เลยนะครับ ต้องสังเกตนะครับว่าเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะ แล้วเพื่อนเราก็ถึกด้วยนะ เราสังเกตว่าพีทผมนี่พีทเดินตามก็ไม่ตายด้วยนะครับ ให้เพื่อนพยายามยืนในโดมไว้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ Khalitzburg นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสำหรับอาชีพนี้ก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบอีกทีนึงนะครับ เห็นหลายคนอยากได้ไกด์นะครับ อาชีพนี้ก็มาตั้งนานแล้วแหละนะครับ แล้วก็เก่งมาตั้งนานแล้ว แต่แค่ไม่ได้ทำไกด์ให้ดูนะครับ ใครชื่นชอบก็ลองสลับมาเล่นดูนะครับ แต่ก่อนก็เป็นอาชีพที่ผมชอบเลยนะ แต่ตอนนี้รักเฮนริดมากกว่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อย่าลืมฝากลงฝากไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ไกด์นี้ก็ประมาณนี้ครับผม